เขาบอกว่ามีศูนย์อาหารด้วยเดี๋ยวไปดูศูนย์อาหารก่อน ว่ามีอะไรกินบ้าง ลองดูเซิร์ฟดูฮะ นี่ 14:10 ละ โอ้เข้าตรงนี้ก็ได้ เมื่อก่อนเขาบอกว่าตลาดสุวรรณภูมิ เปิดใหม่ๆนี่โห วางแผนผิดนะเนี่ย <laughs> ไม่มีคนเลย ก๋วยเตี๋ยวไก่เจ๊ช่อ โอ้ อันนี้เป็นกาแฟเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่มอคค่าคาปูชิโน่ลาเต้ชามะนาวชาดำชานมชาเขียว นมสดนมเย็นโกโก้โอวัลตินแดงมะนาวโซดาสตรอเบอรี่โซดาแอปเปิ้ลโซดา เบิ้ง ก๋วยเตี๋ยวไก่เจ๊ช่อ มี กาแฟ เดี๋ยวนะ เอาก๋วยเตี๋ยวไก่ดีกว่า มีอะไรบ้าง ต้มเลือดหมู
ค่ะ
เจวัน
จ้ะ
ตัวละหมูเจวัน
ค่ะ
เอาตัวละหมูเจวัน
ค่ะ น้ำดื่มอยู่นี่นะคะ
40 บาทข้าวเปล่า10 บาทอ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไรเอาต้มหมูหนึ่ง
ได้ใส่ทุกอย่าง
แล้วก็ข้าวเปล่าหนึ่ง
ค่ะใส่ทุกอย่างเนาะ
ใ
มีไส้ตับหมูเลือด่
ส ทุกอย่าง
จ้ะ
ที่อร่อย
จ้ะเชิญนั่งค่ะ เปิดพัดลมได้
เอ้ยเพิ่งเปิดเหรอ หรือเปิดนานแล้ว
ย้ายจากข้างในออกมาค่ะ
อ๋อเออใช่เพราะว่าข้างในคนไม่เห็นไง อันนี้ที่เห็นเพราะว่าเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำเดินออกมาเลยเห็น
อ๋อค่ะ
อยู่ข้างในมันไม่เห็นอ่ะ คนก็จะไปรู้ได้ไงว่ามันมีข้างในเนาะ ย้ายออกมาข้างนอกตรงติดทางเดินเนี่ย
ค่ะ
ได้นานหรือยังกี่เดือน
เพิ่งย้ายมาค่ะ
4-5 วัน
ใช่ใช่
โอ้อยู่ข้างในแล้วใครจะเห็นเนาะ คนทั่วไปเขาไม่เห็นนะนอกจากคนที่เขาทำงานอยู่ในนี้
จ้า ที่มาก่อนก็ได้
ย้ายมาถูกต้องแล้ว ข้างในไม่มีรางเลยอ่ะ มีน้ำ เปล่าให้ด้วยนะนี่เห็นไหม
น้ำด้านนู้นค่ะ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้น้ำดื่มค่ะ
อ๋ออันนี้น้ำดื่ม
เป็นชากาแฟ
ก๋วยจั๊บยวนก็มีนะเกาเหลาเนื้อตุ๋นก็มี <laughs> นี่ โอ้ต้มเล้งแสนแซ่บ
ตอนนี้ต้มเล้งกับก๋วยจั๊บ
ต้ม เลือดหมู ฉวีวรรณทองเปรี้ยงเนาะ เดี๋ยวจะแนะนำประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักว่าจริงๆอ่ะที่ศูนย์การขนส่งสาธารณะ ศูนย์ขนส่งสาธารณะนะฮะ ลงรถมาแล้วก็เดิน shuttle bus อยู่ตรงไหน เดินมาหน้า shuttle bus เลยปุ๊บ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 ตามคลิปนะ ก็จะมี108อยู่ shuttle bus จะลงตรงหัวของ อาคารนะมาจากสุวรรณภูมิสนามบินนะปั๊บก็ลงตรงโน้นนะ ตึกบังก็เดินมาทางด้านหน้ารถที่มีรถ โดยสารมีรถตู้รถ ขนส่งสาธารณะรถเมล์ รถบัสนะเดินมาจนเกือบสุดเลยจะเจอ108แล้วก็เลี้ยวขวามาเจอเลย มาอุดหนุนเขาหน่อยนะ <laughs> คนมาสนามบินสุวรรณภูมิจะได้มีที่ทานอาหารเวลามาต่อรถ โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาที่นั่งสบายๆนะ ก็อย่างน้อยก็มีพัดลมนะอาจจะไม่มีแอร์แต่ก็มีพัดลม เราก็ต้องลอง นี่ได้แล้วโอ้ ต้มเลือดหมู ข้าวเปล่าด้วย น้ำตาล น้ำส้ม น้ำส้มนะ พริกนี่กรอบแบบ น้ำปลา ก็มีพริกไทยด้วยพริกไทยก่อน น้ำปลา โอเค มีช้อนสั้นไหมเนาะ ขอช้อนสั้นหน่อย
ช้อนสั้นไม่มี
ช้อนสั้นไม่มีโอ้
ไม่ใช่พี่ เดี๋ยวหนูเอาช้อนสั้นให้พี่
จริงๆมันช้อนสั้นเนี่ยมันเหมาะสำหรับกินต้มเลือดหมูนะเอาช้อนสั้นตัวเดียวจบเลยนะ
มีค่ะมี
แปลกใจ นะโอเค ช้อนส้อมแค่ใบเดียวคำเดียวพอจบ ส้อมไม่ต้อง ว่า
ขนมหวานไม่มีนะคะ
คุณไม่ต้องรอ 2 ปี 6 ปี
เดี๋ยวเอาไปทีละอย่างก่อนเอาข้าว ก่อน
มีเขาสอนนะ
นี่
สอบเองนะ
ต้มเลือดหมูละ
ยังไม่เป็นนะ
เดินต้องระวังนะ สะดุดขาตัวเองได้จบเลยนะ สมพละ ได้ละ40 บาทเท่านั้น ตัวดูมือ40ข้าวเปล่า10 บาท50 บาทโอ้โหได้เยอะนะ ได้เยอะมากเลย ขอ ภาพนิ่งจากมือถือหน่อย มีหัวไชเท้าด้วยนะ โอเค มีมันอยู่ โอเคจะได้
ขับรถเป็น
ร้อน
ป๋าสมเกียรติเราก็ชวนให้เราทำความที่ดู
โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ